ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับฟังข่าว 3 ทีวีนะครับ คลิปนี้นะครับผมขอมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของเยียวยารอบสุดท้าย 4 กลุ่มตกหล่น 9 ล้านคนนะครับผม ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มตกหล่นนะครับผมที่ ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับผมไม่สามารถทำรายการ ต่อได้นะครับผม ก็ ผมจะมาอัปเดตให้ฟังเกี่ยวกับความคืบหน้าของเรื่องนี้นะครับผมเกี่ยวกับกลุ่มตกหล่นนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จไม่สามารถทำรายการต่อได้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแก้ไขยังไงแล้วว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์อมรินทร์ทีวีครับที่เขียนบทความข่าวนี้ขึ้นมานะครับผมก็ขอบคุณมากครับ เยียวยารอบสุดท้าย 4 กลุ่มตกหล่น 9 ล้านคน เยียวยารอบสุดท้าย 4 กลุ่มตกหล่น 9 ล้านคน ดูกันให้ชัดๆใครมีสิทธิ์ได้บ้างเช็คเลย กระทรวงการคลังนะครับเตรียมจ่ายเยียวยาเงินรอบสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มตกหล่น อีกเกือบ 9 ล้านคนนะครับผมคาดจ่ายเงินได้เร็วสูงสุดภายในเดือนนี้นะครับก็คือสิงหาคมนี้แต่ว่า ยังไม่บอกวันที่ออกมานะครับผม แต่ ผมเดาละดูทรงแล้วคงไม่ได้เดือนนี้แน่นอนน่าจะเลื่อนออกไปอีก <laughs> โอเคครับต่อกันเลยดีกว่าอย่านอกเรื่อง แต่หากเงินงบประมาณ ไม่เพียงพอก็ต้องทำเรื่องกู้มาจ่ายเพิ่ม นี่เลยครับเขาบอกแล้วนะครับ ถ้า เงินงบประมาณไม่เพียงพอก็ต้องทำเรื่องกู้ แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงล่ะไปทำเรื่องกู้มันก็ต้องเสียเวลาอีก เพราะฉะนั้นมันเลื่อนออกไปแน่นอนครับไม่ใช่เดือนนี้แน่นอนถ้าเขาทำเรื่องกู้จริงๆนะ เลื่อนแน่นอนผมมั่นใจ เนี่ยเขาเกริ่นมาก่อนเลยคาดจ่ายเงินได้เร็วสูงสุดภายในเดือนนี้ คือเขาแค่คาดการณ์นะ ฮะพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านก็อย่าหวังอะไร ไว้สูงเลยครับที่จะได้รับเงินอะไรอย่างนี้ในเดือนนี้นะครับ แต่ก็ หวังไว้เล็กๆนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับได้มีการประชุมคณะกรรมการการกำหนดดูแลด้านผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับผมหรือคณะกรรมการเยียวยาปลัด 10 กระทรวงนะครับเพื่อพิจารณาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเพิ่มเติมโดยมีนายประสงค์พูนธนเรศนะครับปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการกำกับดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิดนะครับผมเป็นประธานการประชุมโดยประเด็นสำคัญของการประชุมนี้คือ การพิจารณาจ่ายเงินเยียวยากลุ่มตกหล่นนะครับเพิ่มเติมในรอบสุดท้ายที่พบว่ามีจำนวน 9 ล้านคนแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ กลุ่มที่1นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1.2 ล้านคนนะครับผมกลุ่มที่ 2 ผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ไม่สำเร็จนะครับลงทะเบียนไม่สำเร็จ 300,000 คนกลุ่มที่ 3 ผู้ตกงานที่ยังจ่ายเงินประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือนนะครับจำนวน 66,000 คน นะครับผม กลุ่มที่ 4 กลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มเปราะบางนะครับทั้งผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดจำนวน 6.97 ถึง 7 ล้านคนเลยนะครับผม ซึ่งทั้ง 4 กลุ่มนี้นะครับจะต้องทำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองในสัปดาห์หน้าก่อนจะนำเสนอต่อคณะที่ประชุม รัฐมนตรีหรือครม.นะครับที่เรารู้จักกันดีเลยฟังกันบ่อยๆนะครับ ก็ ในอีกสัปดาห์หน้าถัดไปนะครับผม ก็เป็นสัปดาห์หน้าเนาะ นายประสงค์พูนธเนเรศนะครับปลัดกระทรวงการคลังเน้นย้ำกับรัฐบาลนะว่าจะพยายามเก็บตกผู้คนที่เดือดร้อนให้ครบทุกกลุ่มซึ่งแนวทางที่ออกมาคือการจ่ายเงินเยียวยา แต่ยังไม่สามารถระบุจำนวนเงินได้เพราะขึ้นอยู่กับคณะ กรรมการกลั่นกรองนะครับผมเป็นผู้พิจารณาเบื้องต้นมีรายงานว่าอาจจะมีตัวเลข 1,000 ถึง 5,000 บาทนะครับผมเป็นระยะเวลา 3 เดือนเนื่องจากมาตรการล็อกดาวน์เริ่มผ่อนคลายแล้วโอ้โห เอาอีกแล้วนะครับมีข่าวมาอีกแล้ว <laughs> เยียวยาเบื้องต้นอาจจะระบุตัวเลขยังไม่ได้ก็ 1,000 ถึง 500 บาท ก็รอติดตามได้เลยครับทั้งนี้กรณีมีเงินงบประมาณ เพียงพอก็จะสามารถจ่ายได้ ในทันทีนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งจะจ่ายทันที ได้ 2 เดือนนะครับจะจ่ายเดือนกรกฎาคมอีก 1 เดือนแต่หากเงินไม่พอก็จะต้องทำเรื่องกู้มาจ่ายเพิ่มเติม นะครับเขาก็ได้ชี้แจงเอาไว้นะครับผม ก็ อันนี้เป็นข่าว จาก เดือน 4 มิถุนาเนาะ แต่ว่า ก็เชื่อมโยงมาถึงเกี่ยวกับ กลุ่มคนตกหล่นเนาะ ก็ทั้ง 4 กลุ่มนี้นะครับ ก็รอติดตามได้เลยนะครับผม ว่าสถานการณ์ความคืบหน้าจะเป็นยังไงต่อสำหรับกลุ่มตกหล่น4กลุ่มนี้จะมีโอกาสได้รับเงินเยียวยาตรงนี้หรือไม่ที่ ตกหล่นไปก็รอติดตามได้เลยถ้าข่าว3ทีวีมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มตกหล่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับฟัง สุดท้ายนี้ก็ จากกันครับสวัสดีครับ
ช่วงแนะนำแนะแนวจากข่าว3ทีวีมีสาระน่ารู้มากมายนะครับที่จะมาแนะนำแนะแนวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ที่สำคัญนะครับข่าว3ทีวีเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะครับผมก็ทุกวันนี้ข่าว3ทีวีต้องคัดกรองข่าวเยอะมากมายนะครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมนะครับเพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพราะว่าบางทีพ่อแม่พี่น้องบางคนน่ะเข้าใจสิทธิ์นะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับผมในการช่วยเหลือต่างๆนานาจากภาครัฐนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่พี่น้องตกข่าวนะครับผมข่าว3ทีวีอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีอาชีพแล้วก็ต้องรู้จักเก็บเงินเตรียมแผนสำรองเอาไว้สำหรับตัวเองด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเราหาจุดยืนไม่ได้เราก็ไปหาที่นั่งแทนนะครับตรงนี้ข่าว3ทีวีอยากบอกว่าพ่อแม่พี่น้องท่านนะครับอย่าท้ออย่าถอยที่สำคัญนะครับอย่าลืมหาความรู้ใส่ตัวเองนะครับเพื่อที่ตัวเองจะพัฒนาตัวเองนะครับเราดู YouTube ฟังเพลงดูหนังเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นการ search หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพว่าตอนนี้ค้าขายอะไรดีณปัจจุบันมีอะไรที่น่าสนใจที่พอจะมาขายได้พอมาทำรายได้พอที่จะสร้างอาชีพได้ดีกว่าดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูตลกไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินนะครับผมมันทำให้เรามีความสุขนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับฟ้าฝนก็พายุเข้านะครับก็เป็นห่วงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทางข่าว3ทีวีก็ได้มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินต่างๆของภาครัฐนะครับว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยังไงนะครับเพราะว่าข่าว3ทีวีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารก็กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เอาไว้เลยนะครับข่าว3ทีวีก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งข่าว3ทีวีก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารที่ทั่วถึงนะครับวันนี้ข่าว3ทีวีมากระจายข่าวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม